สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีรายเดือน คลิปนี้เป็นของเดือนธันวาคม เป็นของชาวราศีสิงห์ การดูดวงเป็นการดูแบบภาพรวม ไม่ได้ดูส่วนตัวนะคะ จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และ และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่าแต่ละคนน่ะยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีก ซึ่งเราจะต้องอ่านมาประกอบกับดาวจรนะคะ การเตือนน่ะให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนน่ะจะได้ระมัดระวังกัน เขาก็แนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนเคยได้ยินมาค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาและความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า ในเดือนธันวาคมชาวราศีสิงห์เป็นยังไงกันบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ดาวเกตก่อน ซึ่งดาวเกตตรงเนี้ยอยู่ในเดือนธันวาคมทั้งเดือนเนี่ย หนึ่งเดือนเต็ม ก็มองว่าบางคนน่ะ จะได้งานโดยที่ไม่คาดคิดเนี่ย หรืออาจจะได้ลูกค้าชาวต่างชาติก็ได้ หรือได้ไปดูงานต่างประเทศ บางคนน่ะจะได้ลูกค้าเก่ากลับมาเข้ามาใช้บริการคุณอีก บางคนอาจจะมีการเดินทางไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของงานของคุณก็ได้ อาจเหมือนกับ คุณ เช่นคุณไปประมูลงาน ไปประมูลงานชิ้นเนี้ย คุณอยากจะได้ คุณอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ แล้วบางเคสอาจจะมีการวิตกกังวลเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆที่ต้องมาใช้ ใน หน้าที่การงานของคุณเอง คุณอาจต้องมีการไปเรียนรู้เพิ่มเติมเกิดขึ้น อันนี้ก็คิดว่าถ้าคุณมีความตั้งใจในการ ศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ย ชาวราศีสิงห์ มีภาวะเป็นผู้นำเนี่ยสามารถทำอะไรได้อยู่แล้ว มีความตั้งใจดีเหมือนกัน แต่บางทีเป็นคนใจร้อนนะคะ คุณก็ทำตรงนั้นได้มัน ก็การเรียนรู้คุณก็ประสบความสำเร็จ แล้วถ้าคือดาวมฤตยูอยู่ตรงเนี้ยเป็นเวลาเจ็ดปีอะ นั้นแนะนำว่างานการงานของใครที่ทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ายังไม่เคยใช้สื่อออนไลน์เข้าไปช่วย ลองใช้สื่อออนไลน์เข้าไปช่วยดูนะคะ คุณอาจจะได้มีคนรู้จัก ในอาชีพของคุณเพิ่มมากขึ้น เพราะเดี๋ยวนี้ โลกเรามันก็ทันสมัยไปหมด เดี๋ยวก็มีทั้ง TikTok ทั้ง โลกออนไลน์อ่ะ มันก็มีหลายรูปแบบที่คุณไปใช้อะค่ะ มันก็จะเกิดผลประโยชน์กับตัวคุณเอง ทีนี้เรามาดู ดาวศุกร์กันบ้าง วันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ย ดาวศุกร์คุณอ่ะจะมาอยู่ในเรือนสหัชชะ เรามองว่า ตัวคุณเนี่ยนะ จะมีชื่อเสียง ในสายการงานของคุณเอง จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นในเรื่องของการงาน แล้วคุณอาจจะได้พบลูกค้า ติดต่อสื่อสาร กันเยอะขึ้น บางคนน่ะจะได้ ได้มิตร ได้รู้จัก กัลยาณมิตรที่ดีเนี่ย เป็นพ่อค้า เป็นนักธุรกิจ อันนี้ก็ต้องสังเกตดูกันให้ดีๆนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ มิจฉาชีพมารูปแบบนี้เหมือนกันก็เยอะ อันนี้ก็ต้องดูกันไปตามหน้างานของแต่ละคนนะ และบางคนน่ะ เพื่อนฝูงคนรอบตัวคุณเนี่ย เขาเรียกว่า จะแนะนำงานให้ตัวคุณก็ได้ หรือบางคนน่ะ จะมีคนซื้อของกินของใช้มาฝากตัวคุณก็ได้ งานของคุณเนี่ย จะทำให้มีคน ซื้อของกินของใช้มาฝากตัวคุณ ถ้าถ้าเรายกตัวอย่างให้เห็นนะ สมมุติ คุณเป็นชาวราศีสิงห์ที่เป็นพยาบาลหรือหมอเนี่ย เห็นไหมคะ เวลาคุณให้บริการคนไข้ดีๆเงี้ย เขาเห็น เขาก็ซื้อขนมนมเนยอะไรมาฝาก อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นนะ แต่ถ้า ถ้าเป็นอาชีพอื่นนี่ต้องไปดูตามหน้างานของแต่ละคนเหมือนกัน ก็เลยว่า ทีนี้ก็มาดูเรื่องของ การงานเนี่ย ถ้าในช่วงนี้สมมติว่ามองว่า ถ้าใครเนี่ยอยากออกมาทำธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองเนี่ย ก็อย่าเพิ่งลาออกซะทันที ไปดูดวงก่อน ไปดูว่าในพื้นชะตาเดิมเราเนี่ย เราสามารถทำธุรกิจเองได้ไหม ถ้าทำได้นะ ก็ทำให้ดูในเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวาร ส่วนใครที่ไปดูแล้วเนี่ยไม่สามารถทำธุรกิจเองได้เนี่ยก็ให้ทำงานที่เดิม หรือคุณจะไปเปลี่ยนงานเป็นบริษัทอื่นก็ได้ แล้วเงินที่คุณมีอยู่คุณก็ไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวม ออมทองก็ได้ แต่ทุกการลงทุนน่ะทุกคนต้องศึกษารายละเอียดกันให้ดีว่าอันไหนกำไรมากกำไรน้อยนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ไปออกเงินกู้นะ ทีนี้เนี่ยคุณที่ดาวอังคารกันบ้าง ดาวอังคารเนี่ยยังอยู่ที่ ราศีพิจิก เป็นเกษตร เป็น อยู่ตรงเนี้ย หนึ่งเดือน ก็มองว่าความขยัน วิริยะวิริยะอุตสาหะของคุณเนี่ยจะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว แล้วตัวคุณก็จะมีคนช่วยเหลือกู้เกื้อเกื้อกูล บางคนน่ะ เรียกว่าจะเป็น เป็นที่ รักของครอบครัวด้วย คือทำอะไรช่วงนี้ครอบครัวก็เห็นดีเห็นงามกับตัวคุณ แล้วบิดามารดาพี่น้องเนี่ยก็ช่วงนี้จะรักใคร่กลมเกลียวกัน อาจจะมีการช่วยแชร์เงินกันเนี่ย ลงขันกันอาจจะซื้อซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินให้ครอบครัวด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องตามหน้างานของแต่ละคนนะ ทีนี้ที่ดาวพุธบ้าง วันที่หนึ่งถึงหกธันวาคมเนี่ย ดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะ ถ้ากับว่าจะมีชาวราศีสิงห์เนี่ย มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค หรือโชคลาภ เกิดจากการ อ่า โชคลาภจากการงาน บางคนก็ลูกหลานเนี่ยจะสร้างความปลาบปลื้มให้ตัวเอง เช่นลูกสอบได้ หรือลูกไปแข่งขันอะไรก็ชนะ อันเนี้ย ก็ต้องดูของแต่ละคนนะ และบางคนเองเนี่ย ถ้าใครที่ชาวราศีสิงห์เองอะ ช่วงเนี้ย ที่ใช้คำพูดการเจรจา นะมองว่าคุณอาจจะได้ลูกค้าเยอะขึ้น และดาวพุธก็เป็นดาวเรือนของการเงินเหมือนกัน ทำให้การเงินคุณเนี่ยก็หมดไปกับ บุตรบริวาร ค่าใช้จ่ายจุกจิก หรือจะเป็นการซื้อเครื่องมือสื่อสาร ไปเที่ยวซื้อของกินของใช้ หรือไปลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ ช่วงนี้ต้องระวังหน่อย แต่การที่นะบอกว่าบางคนมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคอันเนี้ยขอให้ซื้อพอประมาณนะ อย่าไปลงทุนเยอะเพราะ น้าไม่ไม่เห็นว่าในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเป็นยังไง เพราะจะมีอีกว่า เอ่อ ดาวราภะของแต่ละคนเนี่ย เป็นยังไงบ้างในพื้นชะตาเดิม อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ และพอวันที่เจ็ดธันวาคมเนี่ย ดาวพุธเนี่ยจะย้อนถอยหลังไปอยู่ที่ราศีพิจิก ซึ่งราศีพิจิกอ่ะ ดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคาร พุธ ไปอยู่ในเรือนอังคารเรียกคู่วิวาทะคู่วิวาทกัน ก็ได้บอกว่า ตอนนี้การเงินคุณก็จะหมดไปกับการครอบครัว ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน ให้แม่ ญาติพี่น้องคุณเอง หรืออาจจะมีการเลี้ยงฉลองในครอบครัวคุณน่ะ แล้วคุณเองก็ต้องเป็นคนจ่ายเงิน แล้วก็ คุณก็จะนำโชคลาภมาสู่ครอบครัวด้วย ช่วยเหลือเกื้อกูลครอบครัว จะมีสิ่งงอกงางอกเงยจากบ้านที่ดินรถพอประมาณนะ ไม่ได้ ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะว่าคู่วิวาทะก็เหมือนกับ อาจจะครึ่งหนึ่งช่วยให้บ้านครึ่งหนึ่ง แล้วเราครึ่งหนึ่งประมาณนี้ก็ได้นะ พอวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดเนี่ยให้เรามาดูที่ดาวอาทิตย์เนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดธันวาคม ตรงเนี้ย ตัวคุณอ่ะ จะมี เขาเรียกว่า ดาวราศีพิจิกเนี่ย ดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกคือดาวอังคารใช่ไหมคะ ดาวอาทิตย์อยู่ในอังคารก็เรียกคู่ศัตรูคู่อุบัติเหตุ ก็ได้หมายว่าตัวคุณอาจจะมีความคิดเห็นไม่เหมือน เอ่อ ไม่ตรงกับ แม่ญาติพี่น้องคุณก็ได้ หรือประมาณว่าตัวคุณอ่ะจะช่วงนี้จะชอบสะสมของเก่าเขาไม่เห็นด้วยเขาอาจจะเขาอาจจะว่าอาจจะพูดว่าสะสมทำไมให้มันรกบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องเราต้องดูตามหน้างานแต่ละคน แล้วก็ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุภายในบ้านเหมือนกัน อาจจะเดินของมีคม หรือเดินชนประตูหกล้มในบ้าน อันนี้ก็ต้องระวังนะ และพอวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ย จะย้ายไปที่เรือนปุตตะ เลยมองว่าตัวคุณอ่ะ อาจจะเป็นลักษณะแบบ จะทำตัวเป็นเด็กบ้าง หรือบางคนอ่ะจะรักลูก ห่วงลูก แล้วบางคนอ่ะ ลูกก็จะได้ดีเหมือนกัน แล้วบางคนก็เป็นเจ้าโปรเจกต์ คิดจะทำ เอ่อ โปรเจกต์เล็กๆน้อยๆ โครงการอะไรต่างๆอ่ะ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ดาวพฤหัสบดีกันบ้าง ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนสุภะ และมองว่าตัวคุณก็จะมีเกณฑ์เดินทางไปกับบุตรบริวารคู่ครองผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณ แต่ตรงนี้ก็ให้ระวังเรื่องว่า เรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกัน ของบุตรบริวารเอง แล้วก็ของสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาว เจ้าเรือนมรณะด้วยกับเรือนปุตตะก็ต้องระวังนะคะ หรืออาจจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นก็ได้ ทีนี้มาดูที่ดาวราหู ดาวราหูเนี่ยจะอยู่ ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ มาอยู่ในเรือนมรณะ ปีครึ่ง หนึ่งปีครึ่ง เลยมองตรงนี้ว่า ตัวคู่ครองคุณน่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เกิดขึ้นยังไง ต้องไปดูหน้างาน ของแต่ละคนว่าเกิดในเรื่องอะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่า อาจจะมีห่างกัน เช่น ช่วงนี้คู่ครองคุณอาจจะต้องแบบเหมือน เดินทาง ในปีครึ่งเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ยกย้ายไปทำงานต่างจังหวัดที่อื่นหรือเปล่า อันนี้ต้องไปดูนะ ตามหน้างานของแต่ละคน หรือไม่สบายไหม อันนี้ต้องไปดูนะคะ ปีครึ่งอ่ะ ก็จะเป็นเรื่องพวกนี้ พอทีนี้อยู่ที่ดาวเสาร์กันบ้าง ดาวเสาร์อ่ะเป็นดาวเจ้าเรือนอริ ซึ่งอริมาอยู่ในปัตตนิ อรินะก็บอกเราว่าก็จะมีก็ได้ว่าถ้ามองมุมบวกเนี่ย ก็หมายถึง เอ่อ อุปสรรคต่างๆ อ่ะ มุม ใช่ มุมบวกก็หมายถึงการฟันฝ่าอุปสรรค การบุกเบิก เหนื่อย กะงา เหนื่อยก็ได้ จะต้องใช้ความขยันวิริยะอุตสาหะ ส่วนถ้ามองมุมลบเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก ครอบครัวหรือเปล่า อันนี้ต้องไปดูของหน้างานแต่ละคน และทีเนี้ย เล็งกับตัวเองอะ ตัวเองก็ต้องระวังเหมือนกันว่าจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้เกิดขึ้น อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ และในเรื่องของความรักน่ะ เนี่ยสำหรับคนที่มีคู่ คนมี แฟน คนคุยกันเนี่ย อันนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพ เรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้น ทีนี้ก็ต้องดูแลกันให้ดีๆนะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักคนมีคู่เนี่ย ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ขอให้ใจเย็นๆ ดูแลกันไป ไม่ต้องมา ไม่ต้องทะเลาะกันอะไรกัน เพราะว่า ลิ้นกับฟันน่ะมันก็มีกระทบกระทั่งบ้างเป็นของธรรมดา แต่ถ้าต่างฝ่ายใจเย็นคุยกันดีๆนะ ปัญหาต่างๆจะไม่เกิดขึ้น อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ แล้วส่วนคนโสดเนี่ย ก็มองว่า อืม ถ้าจะมีคนเนี่ยเข้ามานะ จะเป็นชาวต่างชาติ หรือพ่อม่ายแม่ม่าย หรือคนที่เขาเรียกนะ ผิดหวังเรื่องความรักมาเยอะ คนที่เข้ามาคุยกับคุณน่ะ แต่คุณดูกันให้ดีๆนะ ต้องศึกษากันให้ดี ใช้ระยะเวลากันด้วย แล้วก็มองว่า คนที่ดู เอ่อ เลือกคู่ผ่านแอปอะไรพวกนี้ให้ระวังการหลอกลวงด้วยนะคะ อันเนี้ยต้องไปดูกันนะ แล้วก็ถ้าวันหนึ่งใครจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ย นะอยากแนะนำว่าให้เอา เอ่อ หลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบด้วยนะ เช่น ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะว่าแต่ละศาสนาเขาจะมีข้อจำกัดเขาอยู่แล้ว นิสัย ไลฟ์สไตล์เนี่ยไปด้วยกันหรือเปล่า ก็ให้ไปพิจารณา ในแต่ละเคสของแต่ละคน และส่วนชาวราศีสิงห์ที่ ความรักผิดหวังมาโดยตลอดอะนะแนะนำให้ไปดูดวงก็เพราะว่าคุณจะได้ไปเห็นว่าในพื้นชะตาเดิมของคุณเนี่ย ดวงความรักดีไหม ถ้าดวงความรักดีเนี่ย อันเนี้ยสนับสนุนให้มี แต่ถ้าดวงความรักไม่ดีเนี่ย ไปโฟกัสเป็นเรื่องของงาน เรื่องของเงิน เลี้ยงดูพ่อแม่ ไปพัฒนาตัวเองให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การการงานให้ ดีไปเลย หาเงินได้เยอะ จะไปเที่ยวที่ไหนก็ไปเที่ยว ไม่ต้อง กลัวว่าใครจะมาหึงหวงคุณด้วย และอย่างหนึ่งไม่ต้องไปเปย์ให้ใครด้วยนะ เพราะว่าสายเปย์ส่วนใหญ่อะ ผิดหวังมากกว่าสมหวัง อันนี้ ก็ให้ทุกคนไปพิจารณากันนะคะ แล้วทีนี้เรื่องของการเงินเนี่ยนะอยากเตือนเรื่องของการเงินก่อน การเงินเนี่ย คือจะแบ่งไว้สองกรณี กรณีที่หนึ่ง ราศีสิงห์ที่ปัจจุบันนี้มีเงินเก็บ แสดงว่าคุณมาถูกทางนะ คุณรู้จักบริหารการเงินได้ดี กรณีที่สอง ราศี ราศีสิงห์ปัจจุบันเนี่ย ใครที่ไม่มีเงินเก็บเนี่ย อยากให้มองย้อนกลับไปว่า ดูวิธีการใช้เงินของเราอะ ใช้เงินแบบไหน ลองหาสาเหตุดูนะคะ ถ้าหาสาเหตุเจอแล้วเนี่ย ตั้งเป้าหมายไว้เลยว่า ปีหน้าเนี่ยฉันจะมีเงินเก็บทุกเดือนทุกเดือน จะเก็บมากเก็บน้อยเก็บไปเถอะค่ะ เพราะว่าเงินเก็บเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้านะ คุณก็ลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ย คุณก็จะเห็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้น เพราะอะไรที่อยากให้มันเก็บ ลองคิดดูนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ย ถ้าคุณน่ะ อายุยี่สิบกว่าเนี่ย คุณไม่มีเงินเก็บเนี่ย โอกาสที่คุณจะหาเงินเก็บยังมี ยังมีเวลาให้หาเงินเก็บ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อายุประมาณห้าสิบกว่าเนี่ย คุณไม่มีเงินเก็บเนี่ย พอคุณเกษียณไปอ่ะ จะได้ใช้เงินมา ก็ไม่มีเงินให้ใช้ ทีนี้ก็เลยมองว่า พอเราเกษียณไปปุ๊บเนี่ย ถ้าคุณมีเงินเก็บ คุณจะได้ใช้เงินที่คุณมีเก็บ ไม่ต้อง เกษียณแล้วต้องไปนั่งทำงานข้างนอก เพื่อจะหาเงินมาใช้ในแต่ละเดือน อันนี้ก็ฝากไว้ทุกคนเลยนะคะ สุขภาพก็เป็นเรื่องของฟัน กระดูก เข่า โรคเกาต์ เส้นประสาท ข้อเท้า ฝ่าเท้า โรคลมทุกชนิด ภูมิแพ้ต่างๆ ทุกคนอาจจะมีการตรวจร่างกายประจำปีหรือใช่ไหมคะ หรือถ้าใครไม่เคยตรวจลองไปเช็คดู ลองสังเกตเรื่องของน้ำตาลไขมันว่าสูงไหม ถ้าสูงเนี่ยถึงเวลาที่ออกกำลังกายละ แต่จะออกกำลังกายแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบทุกคนถนัด แต่นะแนะนำว่าเป็นการเดินวันละห้ากิโลสักหกเดือน ลองไปทดลองทำดูนะคะ ถ้าปรากฏว่าน้ำตาลไขมันลงเนี่ยยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะว่าอย่างไรพวกเราจะเข้าสังคมผู้สูงอายุกัน ยังไงก็ต้องทำให้ร่างกายแข็งแรง จะได้ไปไหนมาไหนคล่องตัว ส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็ต้องออกกำลังกาย ร่างกายจะได้แข็งแรงเหมือนกัน และส่วนเรื่องที่การไปดูหมอเนี่ย น้าบอกว่าให้ไปดูหมอเนี่ยแบบมีสติ ถ้าถูกทักว่าคุณมีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์ อย่างงู้นอย่างนี้นะ มีแต่เรื่องเสียเงินอะ อันเนี้ยให้คุณไปทำบุญที่วัด จะถวายสังฆทานจะทำอะไรก็ได้ แล้วแต่ที่คุณสะดวก หรือกลับไปไหว้พ่อแม่คุณ ไปล้างเท้า ไปขอพรท่าน แล้วนำน้ำล้างเท้ามาอาบก็ได้ หรือปู่ย่าตายายที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กอะ หรือผ้าถุงแม่คุณก็ได้ มาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า แล้วก็บางคนน่ะเขาพกชายวัตถุแม่ไว้ในกระเป๋านะคะ กระเป๋าเงินเนี่ยบางคนมีชายวัตถุแม่อยู่นะ อันนี้เป็นป้องกันสิ่งที่ไม่ดีได้เหมือนกัน และสิ่งที่ใกล้ตัวคุณก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัตินะ ถึงจะเห็นผล ก็ขอแนะนำการนั่งสมาธิละกัน เพราะว่าสิ่งที่น่าศึกษามาก็คือ ของน้าจะมีการเดินจงกรม มีการนั่งสมาธิ แล้วก็บริกรรมคำว่าพุทโธ จะเอาไปไว้ที่เขามีเอาอวัยวะให้เลือกสามที่คือหน้าผาก หัวใจ ท้อง ถ้าเราเลือกที่หัวใจเราก็พุทโธไว้ที่หัวใจเราเรื่อยๆ พุทโธไว้เรื่อย เหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ หยอดวันนิดวันนั้นวันนิดกระปุกออมสินไปเนี้ย วันหนึ่งอ่ะถ้าเต็มน่ะจะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ ที่จะมาช่วยเหลือคุณในยามที่คุณมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ช่วยอย่างไร อันเนี้ยคนปฏิบัติอาจจะรู้ อันนี้ก็ฝากไว้ข้อหนึ่งนะคะ แล้วคลิปเนี้ยที่น้าทำเนี่ยเป็นคลิปของเดือนธันวาคม น้าก็เลยถือว่าเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าด้วย ก็เลยถือว่า ไม่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนน่ะจะใช้วิถีชีวิตแบบไหนมาก็ตามเนี่ยนะ แล้วเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยทิ้งปัญหาไว้ที่ปีนี้ให้หมด ปีหน้าเริ่มต้นใหม่ ใช้ชีวิตใหม่ ให้มีสติ ตั้งเป้าหมายเอาไว้ รักตัวเองเยอะๆ อย่าทำร้ายตัวเอง จงมองให้เห็นคุณค่าของตัวเอง ทุกคนน่ะมีศักยภาพในการดำเนินชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว ทุกคนน่ะ ถ้าตั้งใจทำให้ได้นะ ปีหน้าคุณจะมองเห็นความสุขเพิ่มขึ้นนะคะ น้าก็มองว่าสุดท้ายชีวิตคือการเดินทาง ถนนของทุกคนน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้ให้เต็มที่ ทำหน้าที่ของตัวคุณได้ดีที่สุดเนี่ย ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักๆแค่ไหนทุกคนน่ะรอด แล้วปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ทุกคนเจอเนี่ยนะ เป็นแบบทดสอบได้อย่างดีเลย คือถ้าคุณผ่านกันได้เนี่ย จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้ตัวคุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากให้ทุกคนเนี่ยจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ และอย่างหนึ่ง การอัดคลิปเนี่ยมันจะมีเสียงน้องหมาน้องแมวบ้างอะไรต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ